เช็คดวงเลขลาวกับหมอไก่ให้โชค ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะคะที่รับโชคกับหมอไก่กับเลขเด่นลาวงวดวันพุธที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ เลขเด่นประจำวันเกิดของท่านที่เกิดในวันจันทร์ วันอังคาร พุธกลางวัน พุธกลางคืน และวันพฤหัสนะคะ ได้รับโชคกันไปขอแสดงความยินดีนะคะ สำหรับงวดนี้เลขเด่นลาวตรงกับวันศุกร์ที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีเลขมงคลดังนี้ ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า แปด สำหรับสื่อนำโชค เลขนำโชค และการเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ช่วงนี้นะคะ หากคุณมีปัญหาเกี่ยวกับงานหรือธุรกิจที่ทำอยู่นะคะ ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ ท่านยังให้ความเมตตานะคะ หรือถ้ามีปัญหาจริงๆนะคะ ลองศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม เพื่อมาประกอบใช้ในการทำงาน สำหรับการเสริมดวงของคนวันอาทิตย์นะคะให้ร่วมบุญค่าน้ำค่าไฟวัดนะคะ เลขสลิปสี่ตัวท้ายเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ บิลค่าน้ำบิลค่าไฟ บิลค่าโทรศัพท์ถ้ามีมาในช่วงนี้ สองตัวท้าย สามตัวท้าย ก็เป็นสื่อให้กับคนวันอาทิตย์ สำหรับเลขมงคล ห้าหนึ่งหกสองเก้า สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ช่วงนี้นะคะ ค่อนข้างจะหนักและเหนื่อยในเรื่องของงานหรือธุรกิจที่ทำอยู่นะคะ ภาระค่อนข้างเยอะนะคะ ดังนั้นการตัดสินใจสำคัญมากสำหรับคนวันจันทร์นะคะ ค่อยๆตัดสินใจพิจารณาดีๆนะคะ เวลาเกิดปัญหาอะไรอย่าใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหานะคะ เสริมดวงคนวันจันทร์ให้ทำบุญกับมูลนิธิน้องหมาน้องแมวไถ่ชีวิตโคกระบือหรือทำบุญกับเด็กโรงพยาบาลเด็ก เลขสลิปสี่ตัวท้ายเงินโอนทำบุญเป็นสื่อสี่ตัวท้ายบัตรประชาชน เลขบัตรประจำตัวพนักงานก็เป็นสื่อให้กับคนวันจันทร์ สำหรับเลขมงคลวันจันทร์ แปดศูนย์หนึ่งสองเก้า สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะ งานที่ต้องเดินทางติดต่อสื่อสารขนส่งนะคะ งานออนไลน์ช่วงนี้โดดเด่นนะคะ ให้เสริมดวงโดยการทำบุญเกี่ยวกับการร่วมสร้างถนนหนทางซื้อที่ดินถวายวัดนะคะ เป็นการเสริมดวงเลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ ทะเบียนรถที่คุณนั่งประจำนะคะ ก็เป็นสื่อค่ะ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันอังคาร หนึ่งสองเจ็ดห้าแปด สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันช่วงนี้โอกาสดีจังหวะดีในการที่จะเปิดธุรกิจตัวใหม่หรือลงสินค้าตัวใหม่นะคะ หรือถ้าท่านใดตกงานอยู่มีโอกาสจะได้งานดีๆทำนะคะ สำหรับการเสริมดวงของคนพุธกลางวันให้ร่วมบุญเกี่ยวกับการสร้างห้องน้ำสร้างที่เก็บน้ำนะคะ เลขสลิปสี่ตัวท้ายเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ สี่ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานก็เป็นสื่อให้กับคนพุธกลางวันสำหรับเลขมงคลคนพุธกลางวัน หนึ่งสี่สามศูนย์แปด สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะ ช่วงนี้นะคะมีโอกาสใหม่ๆ ความหวังใหม่ๆเข้ามาอย่างเช่นการลงทุนนะคะ ชีวิตการทำงานที่ดีขึ้น หรือถ้ามีปัญหาก่อนหน้านี้ในหน้าที่การงานหรือปัญหาต่างๆ ก็จะได้รับการแก้ไขโดยเร็ววันนะคะ เสริมดวงโดยการให้ทำบุญในการสร้างห้องน้ำนะคะ ตามวัดวาอารามต่างๆนะคะ เลขสลิปสี่ตัวท้ายเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ อายุคนรักเป็นสื่อสำหรับเลขมงคลคนพุธกลางคืน หนึ่งเจ็ดหกสองสี่ สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ หากช่วงนี้นะคะ คุณกำลังเกิดความสับสน ความกังวลใจ ความข้องใจนะคะ ในการแก้ไขปัญหาหรือกำลังเกิดปัญหา ขอให้คุณมีสตินะคะ ในการพิจารณาในการแก้ไขนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้นะคะ แต่ต้องใช้เวลาสำหรับการเสริมดวงของคนวันพฤหัสนะคะ ให้ทำบุญลงศพ ทำบุญผ้าห่อศพ หรือทำบุญกับมูลนิธิร่วมกตัญญูหรือปอเต็กตึงนะคะ คนเจ็บคนป่วยคนเสียชีวิต เลขสลิปสี่ตัวท้ายเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันพฤหัส หนึ่งแปดศูนย์ห้าเก้า สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะ ช่วงนี้นะคะ การงานการเงินของคุณเริ่มดีขึ้น หากมีปัญหามาก่อนหน้านี้นะคะ จะมีคนช่วยเหลือหรือยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือนะคะ ดังนั้นการเสริมดวงของคนวันศุกร์นะคะ ให้ทำดีกับพ่อขอพรพ่อนะคะ หรือทำบุญกับคนพิการหรือคนตาบอด เลขสลิปสี่ตัวท้ายเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ อายุพ่อเป็นสื่อนะคะ สำหรับเลขมงคลคนวันศุกร์ สี่หนึ่งห้าแปดสอง สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ช่วงนี้ธุรกิจการงานการค้าการขายมีความสะดุดมีความติดขัด ให้ระวังในเรื่องของการขัดผลประโยชน์นะคะ สำหรับการเสริมดวงคนวันเสาร์ให้ทำบุญกับมูลนิธิต่างๆนะคะ ทำบุญกับคนเจ็บคนป่วยคนเสียชีวิต หรือทำบุญกับแม่ขอพรแม่ เลขสลิปสี่ตัวท้ายเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ อายุแม่เป็นสื่อนะคะ สำหรับเลขมงคลคนวันเสาร์ หนึ่งหกสองศูนย์เจ็ด สำหรับในด้านการเสี่ยงโชคนะคะ หมอไก่ขอแนะนำนะคะ ให้พิจารณาจากเลขเด่นประจำวันเกิด สื่อนำโชคประจำวันเกิด และเลขเด่นประจำวันนะคะ สำหรับท่านที่ชอบดูดวงชอบกัน ในเรื่องของตัวเลขนะคะ หมอไก่ขอแนะนำแอปพลิเคชัน Mthai ซึ่งในแอปนี้มีคำทำนายดวงรายวันเฉพาะบุคคล สีมงคล คำทำนายฝันและการตรวจผลรางวัล ทุกท่านสามารถดาวน์โหลดลงมือถือได้แล้ววันนี้นะคะ เลขเด่นนี้สำหรับเลขเด็ดลาวเท่านั้น การเล่นมีความเสี่ยง ควรซื้อตามกำลังที่มี หมอไก่ให้โชคขอเป็นกำลังใจและขออวยพรทุกท่าน งวดนี้ขอให้ปังปังเฮงเฮงรวยรวยรวยกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ